ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้น้องชิบะอยู่กับเกม อาร์ โอ วี อยู่กับเพื่อน เออ อยู่กับเพื่อน เออ แล้วไงต่อ เออ ก็ไม่รู้ อ่า แล้วก็จะเข้ามาเล่นในโหมดจัดอันดับ หืม เล่น support ก็ได้ แล้วก็รอเขาเลือกตัวก่อนนะครับ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เออ อ่ะ นี่คือการแบนตัวนะครับ เพราะแรกทีมเราเขาแบนเป็นแกล็กแล้วก็ขอให้เขาแบนฟลอริติโน่หน่อย แล้วก็เพื่อนทักมานะครับ ส่งหิดจุบุจุบุ โอ้โห แล้วเข้าไปดูแชทเพื่อนทำไมก่อน ไม่รู้ กดออกเลย โอเค แล้วก็เหมือนเขาไม่แบนอาญานะครับ อาญาหลุด แล้วก็จะเลือกอาญามาเล่นกัน แต่ว่า โอ้ย อะไรมึงเนี่ย กูเล่นเกมอยู่ โอเคครับทุกคน เราก็จะเลือกอาญาทำไม ไม่ขออาญาไปตอนแรกวะ อ่า โอเคครับทุกคน แล้วเหมือนกลุ่มเราก็ทักมาเล่น แล้วเราก็กดออกไปเลยครับทุกคน ไม่รู้ทักมาทำไมเล่นเกมอยู่ เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่เลือกอาญาว่ะ เฮ้ย อ่า โอเคคุณทุกคน เหมือนได้ในอาญาก็กดอาญาไปก่อนเลย แล้วก็ แล้วก็ไงต่อ เนาะ อ้าว เหมือนแบบ เหมือนเพื่อนเราจะโดนแย่งเมดนะคะ เพิ่งเห็น โอเค แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะกดเดนดาร์ก แล้วก็เลือกเป็นไอรีมา อ๋อ คนนี้ชื่อว่าพี่ เราขอเรียกเขาว่า น้องตุ้ย พี่ตุ้ยนะฮะ พี่ตุ้ยเลือกมาเป็นไอริ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็เหมือน มีคนพิมพ์ว่าเอามาทำไมงง เอามาทำไมอะไรก่อน อย่าบอกนะว่าเปิดศึกกันเลย อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะคน ผมจะจะอ่านว่ามุมได้นินจาฮะ คืออะไรไม่รู้ แล้วเหมือน carry จะเลือกเป็นยอนมา แต่ทั้งที่เราเป็นอาญานะคะ เขาไม่เลือก carry ที่ดูแลตัวเองได้ โอเค ระหว่างที่เขาเปิดศึกกัน แล้วก็ให้เขาเปิดศึกไปกันไปก่อนเลย เราจะไม่สนใจคำพูดนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็รออ่านอยู่ว่าเขาจะพิมพ์อะไรไปอีก ก็เรื่องของเขาทุกคน แล้วก็อยู่กับเราดีๆ เปิดศึกกันเหรอ คืออะไร ไม่รู้ อ่านไม่ออก จำไม่ได้ คลิปดอง เออแล้วก็รอ นับถอยหลังแล้วเหมือนเขาเปิดศึกกัน อ๋อหมายถึงยอนพูดถึงมูหลาดนะครับแล้วก็ก็จะไม่ยุ่งอะไรกับเขา แล้วก็อะไรเนี่ย โอเคแล้วก็เริ่มเกมได้ โอ้แหลกนิดนึงแล้วก็อ่าเข้าไปชูสองนิ้วแล้วก็กลับเข้ามาในเกมเลย โอเคแล้วก็เปิดมาก็จะไปช่วยเลนกลางเคลียร์ creep เลน ก่อนเริ่มจากการ up skill หนึ่ง แล้วกูอยู่กูอยู่ทำไมเนี่ยเออกูแล้วกูเดินอยู่ทำไมกูงง อ๋อหยุดใส่ของโอเคเฮ้ยเออลืมไปไม่เดินตัวไม่ออกรองเท้าดีกว่าแล้วก็ปา skill ดักหมาไปก่อนเลยนี่ก็ตีไป เกือบไม่โดนเกือบโดนเกือบไม่โดนอะไรวะ ก็ปา skill ดักหมาไป แล้วก็เราจะจะดูของดูทำไมก่อนไม่รู้ว้ายได้ได้กูโดนแต่ของ เกือบตาย แล้วก็เดินกลับบ้านทำไมก่อนอะไม่กดปุ่ม warp สงสัยกลัวโดนดักโอเค แล้วเหมือนตอนนี้แล้วก็แอบไปส่องเพื่อนแต่ส่องไม่เจอก็เลยกลับหันมาดูมูทูเลนมูทูเลนอะไรทูเลนแทน เหมือนตอนนี้ยอนก็จะสบายสบายชิวๆเพราะว่าตอนนี้เหมือนเห็นเขาแบบแหลมมากเลย เห็นดูแล้วน่าจะยืนในพุ่มนะแล้วก็เดินไปเคลียร์ creep น้ำแม่น้ำเลยไม่รอ support รอด้วยค่ะพี่โอ้ยทำไมตัวกูเดินอย่างนี้วะ หึเมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้แสงเขียวอะไรวะ โอ้น่าจะไม่รู้ เทลมั้งเทลไอตีมั้งเฮ้ยเทลไม่ได้อยู่นี้นี่หว่า อ๋ออ๋อมูลาดเหรอโอเค ทำไมเราเดินแบบทุเรียน โอ้โอ้ แล้วก็จะได้ไงอาหารบักละ เราจะเข้าไปเกาะมูลาดทำไมก่อนแล้วก็ดักเช็คพุ่มเจอสองตัวในพุ่ม แล้วก็ขี่หัวไปแล้วก็ลงจากหัวมาแล้วขึ้นขี่ทำไมก่อนงง เออแล้วมูลาดก็จะชิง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 เข้าไปแล้วก็เข้าไปเกาะหัวมันแล้วก็ออกมาแล้วก็เข้าไปลา skill <laughs> แล้วก็เข้าไปลาด มูลาดก็จะเข้าไปชิงชิงชิงเอาไม่ชิงอ่ะนึกว่าชิงลืมไปนี่หว่าตี stack ไม่ครบ ตอนนี้เลนบนเหมือนไม่เกิดปัญหาสักอย่างแล้วยอนก็ skill ไปช่วยเลนโบแล้วเราก็เข้าไปชิงชิงชิงแล้วกดโล่ไว้เลยไม่ได้รับ damage เยอะ แล้วกูเกาะแต่มูลาดเนี่ย คุณอย่าว่าผมเกาะ พวกคุณอย่าว่าผมไม่เกาะ carry นะคุณดู carry ก่อนตอนนี้ carry ไปเลนบนแล้วนะ โอเคแล้วก็อาตีไปแล้วเทลก็ตายแล้วทำไมมูหลาดไม่กลับงงอ๋อมีคนไปดักอยู่นั้น แล้วเหมือนอันนั้นจะพุ่งเข้ามาใส่มูหลาดแล้วมูหลาดก็ตุยเย่วัตราเบ้ไอโกะแล้วก็จะตุยตามมูหลาดไปเพราะว่าไม่มี skill ขึ้น อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออ อ้ากูต้องกูจะรอดแล้ว อ๋อลืมไปว่ากูต้องออกมอง โอเคระหว่างที่เราตายเราก็ดูกันด้วย ดูทำไมก่อน โอเคดูเลนบนตอนนี้เลนบนชิวๆเลยครับแล้วแบบลิ้นพัน แล้วก็เราก็เดินออกจากป้อมไปนะคะทุกคนทุกคนเมื่อกี้คือคลิปดองนะคะคลิปดองมาแล้วหนึ่งปี เพิ่งมาตัดไอ้เพิ่งมาพากเสียงดองแล้วหนึ่งปี รู้เปล่า ไม่รู้เลย จำได้คือดองนานนานมากเป็นไม่ถึงหนึ่งปีไม่รู้ ไม่ใช่ใช่ดิถึงดองปีที่แล้วเออปีที่แล้วดองหนึ่งปีอะไรวะ เออกูนี่เวอร์ละอุ้ยแล้วเหมือนมูลาจะเข้าไปร้านเขาร้านร้านดาร์กได้แล้วมูลาก็พยายามจะหนีออกแล้วก็รอดเพราะไอรีมาช่วยแล้วก็มูลาก็กดฮิวแล้วกูเดินไปไหนวะ แล้วก็จะเดินเดินไปหา carry นะคะยอนตอนตอนนี้ยอนคือยืนกลางแม่น้ำฉ่ำเลย คุณพี่แหลมจังเลยคะทำไมคุณพี่แหลมจังเลยคะ แล้วก็ลงจากหัวมาแล้วก็ไปช่วยตีปิ้วปิ้วปิ้วแล้วกูขึ้นขึ้นหัวทำไมก่อนตอนแรกงง แล้วก็ปา skill check ไปแต่มันไม่เจอ ก็กลับมาเคลียร์ creep ต่อ อืมแล้วก็เหมือนยอนโดน skill แล้วก็ขึ้นหัวขึ้นหัวทำไมก่อนงง โอ้ยไว ขอโทษทีค่ะ แล้วตอนนี้มูหลาดก็เข้าไปชิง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 แล้วชิงชิงก็ก็เกือบตายแล้วก็ขึ้นไปหัวมูหลาดทำไมก่อนยอนอยู่นั้น เออกูขึ้นหัวมูหลาดทำไมก็กลัวโดนดักโดนเข้าแล้วก็กลายเป็นผู้พิทักษ์งงแค่กับหัวก็กลายเป็นผู้พิทักษ์ละเอ้ยแล้วก็โดนผิดทางว้ายช่วยด้วยมูหลาด <laughs> ยอนขอโทษ ขอโทษ ยอนเราขอโทษถ้าเราตอนนั้นเราไปก่อยอนเราก็ตายไปด้วยเหมือนกันนะเรา เอาตัวรอดขอโทษ อืมไม่มีเลยไหมไม่มี แล้วก็เออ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 กูกูไปกูเพิ่งเกิด กูเพิ่งเกิด อืมตอนนี้สถานการณ์คือเงียบสงบมากไม่เกิดไฟอะไรสักอย่าง ตอนนี้ทีมเราน่าจะตามทุกคนไม่รู้ตามหรือเปล่าเออตามไหมก็ตามนิดนึง ตามเก้าร้อยแล้วเหมือนยอนโดนไดป้อมแล้วก็ตุยเย่ อืมบ่อยนะยอนเนี่ยน่าสงสารจังแหลมก็ตายไม่แหลมก็ตาย แล้วป้อมก็เลนล่างก็แตกไป เราจะไม่พิมพ์สลับเราจะให้ยอนเป็นคนคิดเองว่าจะสลับไหม แล้วทำไมกูไม่สลับวะ เออเนาะ ไม่สลับผมไม่สลับ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวถามยอนก่อนไม่ได้มากับยอนนะเดี๋ยวให้ยอนคนพิมพ์เองโอ้แล้วก็ปา skill ดักไป แล้วก็ ulti แล้วก็มูหลาดก็เข้าไปชิงชิงชิงแต่ก็ไม่โดนไม่ตาย แล้วก็ลงจากหัว มูหลาดมาเพื่อมา เกาะทุเรนไม่ใช่ แล้วก็ตี creep ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วทำไมกูไม่ใช้ skill วะ ตอนนี้ยอนก็ยืนเคลียร์ creep ป่า อืม อ่า เออแล้วไงต่อ งง โอ้รู้สกอร์ยอนแล้วรู้สึกแบบแปลกๆนะยอนแบบตายเยอะจังวะ เหลือจนเพราะเราไม่ดูไม่ได้อยู่กับกับยอนเยอะ ก็เปิดดูแชทว่าเขาคุยอะไรกันหรือเปล่า โอเค แล้วก็จะมาเกาะหัวยอนครับ เพราะว่า เดี๋ยวยอนหาว่าเราไม่เกาะหัวหัวยอน จะขากเสลดเลยไหมเนี่ยแล้วยอนก็ได้ kill มาหนึ่ง kill แล้วก็ปา skill ไป แล้วยอนก็ได้ได้ได้ kill มาสอง kill แล้วก็สร้างโลกแล้วก็ลงมา เออแล้วเธอนะก็ยิงปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็ปา skill ไปให้มัน slow แต่มันก็ไม่โดน อืม แล้วก็เดินตามยอนไป ไม่ที่เดินตามไปไม่ใช่เพราะนะกูโดนด่า กูโดนด่าว่า support ไม่เกาะไม่เกาะ carry เออ แล้วก็ช่วยตี dark แป๊บนึงแล้วก็เดินไปเลย แล้วก็กด ulti ทำไมว่ากูจะกด skill สองเออกูจะกด skill สองกูกด ulti ทำไมวะ เออโอเคทุกคน แล้วก็ออกของมาเพิ่งได้ของที่สองเจ็ดนาทีแล้ว แล้วก็เดินขึ้นไปเคลียร์ creep บนแต่เห็น เห็นลิโป้มากูก็ไม่ไปแล้วกูก็ไปเกาะหัวมูหลาดแล้วให้มูหลาดเข้าไปชิงชิงแต่ว่า ลิโป้ flicker หนีทำไมก่อน แล้วก็ skill ไป แล้วก็กลับมาแล้วก็สร้างโล่ทุกคนแล้วก็ เข้าไปตี skill ใส่ แล้วก็เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ แต่ก็ไม่สนใจ ก็มาเคลียร์ creep เลยแหลมๆแหลมๆด้วย เป็นการล่อศัตรู ตอนนี้เราป้อมเราเสียไปทุกคน แล้วก็กลับมาเลนกลางกันต่อเพื่อไปช่วยทูเลน นะ แล้วก็ไอรีไอ้น้องตุ้ยปุยกุยจุมุยปุยปุยอ่ะปุยปุยกูโดนดักตุยตุยตุยอ่ะกุยกุยกุยอ่ะกุยกุยกายกายกูกูกูกับตาย แล้วก็ยิงจิ้วไป กูไม่ไม่ตายกูไม่ตาย แล้วก็รอดมาได้ทุกคนรอดแบบงงๆแล้วน้องพี่ตุ้ยพี่พี่พี่มุ้ยกุ้ยจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้พี่ตุ๋ย ก็ได้ตายลงในน้ำมือของใครไม่รู้ดูไม่ทัน แล้วก็ warp กลับบ้านไป แล้วก็กลับมาแล้วก็เห็นทูเลนโดนชิงชิงชิงกับมูลาดอยู่ แล้วก็โอมาก็มาตื้มใส่ ทูเลนแล้วทูเลนก็ตุย ตอนนี้ยอนของเราเหมือนจะโดนคิวเลนเล่งเพ่งอยู่ แล้วก็เข้ามาเกาะหัว อืม แล้วแล้วไงต่อแล้วก็ เออ เออเนาะแล้วเออเออไม่รู้ แล้วก็ยืนนิ่งๆ รอไอรีมาเพราะมัน late มันจะ late แล้วจะไปเกาะ fighter กินแล้ว มันจะ late แล้ว เออ แล้วกูก็เกาะไปเลยไม่สนใจ มันจะ late หรือไม่ late กูก็จะเกาะ off กูก็ตอบเกาะพี่พี่ที่ตุ้ย อ่า แล้วก็โดนปิ้ว โดนปลาใส่ แต่ไม่ถึงครึ่งหลอด แล้วก็โปนปลาใส่อีกครั้ง แล้วก็มันมากันเต็มเลยไม่รู้มาทำไมก่อน มีกำหน่ำ summer sale หรอ แล้วก็หึงเนียนมากพี่ พี่ยืนในพุ่มไม้ได้เนียนมาก แล้วมันไอไอรีอะไรวะ เทลอานาร์ก็ได้ไปตีมังกรแตกคนเดียวมั้งไม่รู้ เออแล้วก็คิวเลนก็ได้มาจิ้งชิงใครไม่รู้แล้วแล้วก็ไอริก็ตามไปเพื่อที่จะหวังคิวทูเลนก็ตามไปแล้วทูเลนก็น่าจะเป็นคนได้คิวเอง แล้วก็เปิดมองเพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็ตามหาตัวคิวเลนแต่ตัวคิวเลนก็หายไปไหนไม่รู้ แล้วก็ไอริก็จะไปหาโอมาเพื่อที่จะจะล้วงโอมา แต่ก็ลืมไปว่าตัวเองนั้นก็ damage น้อยแล้วก็บาง แล้วเราก็จะตุยตามไอริไปโอ๊ย ตายละ ไปแล้ว ไปดีกว่า อ่ะกลับมาแล้วแล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนเปิดศึกอะไรกันไม่รู้ เออแล้วก็ไม่อ่านกันทุกคนขี้เกียจอ่าน เราไม่สนใจด้วยแล้วก็เกาะยอนไปยอนก็ flicker เข้าไปเพื่อจะยิงหวังปิดคิวนาตาย่าแต่ก็ตัวเองก็จะสิ้นชีวา แล้วก็ทูเลนก็ได้คนเป็นคนได้คิวไป อ่า แล้วก็ทูเลนก็จะเดินไปเช็ค dark ไม่ไม่เช็คหรอกมันดักพุ่มแล้วก็เดินไปเช็ค dark แล้วก็เสีย dark ไป เออแล้วไม่เช็ค dark แล้วก็เดินตามทูเลนมาเพราะไม่มีใครให้เกาะแล้วกูก็เดินติดคือ ตอนนี้เหมือนเปิดศึกอะไรกันไม่รู้แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกัน มันมันอยากมันด่าไอ้วะยอเนี่ย ไม่รู้น่าจะด่ามีดมั้ง ข้อหาไปร้านมันเมื่อกี้ อืม แล้วก็จะมาเดินติดขื่อทำไมก่อนโอเค แล้วก็เดินมาหา คีปแล้วกูจะเดินอ้อมมาทำไมวะแล้วกูก็เกาะมูลาดไปแล้วก็เกิด ulti ให้มูลาดแล้วลิโป้ก็ตาย ฮะเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ผมเป็นตัวอะไรไปแบบ มาแล้วนันตยาก็เดินมาแล้วก็เดินไปหามูลาด เออเนาะ ลืมดูสกอร์เลยสกอร์ตัวเองได้เท่าไหร่ โอเค อืม ไม่รู้ภาคยังไงต่อ โอเค แล้วก็จะเดินไปหามูหลาดให้มูหลาดจิ้งจิ้งจิ้งแล้วก็เปิด ulti แล้วก็เปิด skill ulti ulti อะไรเปิดมอง ทำไมทำไมก่อนเนาะเปิดมองทำไมก่อน อุตส่าห์มองมาคิวเลนไม่หายต่อหน้าเลย อ่า แล้วก็จะขึ้นหัวไปคูทูเลนแล้วก็ลงมา แล้วก็ลงมาฮิวแล้วลูกกูขึ้นทำไมก่อน แล้วทูเลนก็ยิงไปจิ้วหนึ่งแต่ไปโดนใครไม่รู้ แล้วก็ทูเลนก็โดนปิ้วปิ้วแล้วกูก็โดน โดนตุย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 ว้ายกูขึ้นไม่ได้ กูขึ้นใครแล้วกูตายวะ เออแล้วตอนนี้เหมือนยอนเปิด ultimate skill ยิงจิ้วจิ้วจิ้วโอมาตายแล้วก็จะเปิด ultimate skill เพื่อไปยิง ยิงยิง creep อ่าแล้วเหมือนไอรีก็จะโดน จิ้วใส่แต่ว่าก็ไม่โดนเหมือนกันแล้วโดนทำไมวะ เออเนาะงง เออระหว่างที่ตายกันนี่ไม่ดูอะไรสักอย่างเลย สถานการณ์เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตอนนี้ยอนลงไปล่างไอริไปบนเห็นนาตาย่าอยู่ตรงกลางแค่นั้นเลยแล้วก็เกิดมาแล้ว เฮ้ยหายใจไม่ออก แล้วก็เดินตามไปไหนไม่รู้เดินตรงตรงกลาง แล้วเหมือน มีเพื่อนเข้าภาคทำไมก่อนไม่อยากรู้ไม่มีใครอยากรู้หรอกโอเคแล้วก็เรามาเคลียร์ creep แล้วก็ แล้วก็ตี creep ไป แล้วทีมศัตรูไปไหนหมดวะ โอเครูบูอยู่บน แล้วก็มาขี่หัวไอริทำไมไม่รู้ เออกูไปขี่หัวมูหลาดีกว่าไหม แล้วก็ตามมา ไอริคนนี้คือ คือใครไม่รู้แล้วก็จะขี่มูหลามูหลาก็รอดไปแต่ถึงไม่ขี่มูหลาก็รอดก็รอดอยู่ดีแล้วก็กามมาช่วย ไอริแล้วก็เปิด ulti ทำไมก่อนไม่รู้แล้วก็ขึ้นมาขึ้นหัวไอริ แล้วก็ตีไปปิ้วปิ้วเออเราตั้งชื่อให้เขาพี่พี่ตุ้ย แล้วทำไมเราเขาเรียกไอริเหมือนเดิมไม่รู้ก็จะเรียกเงี้ย โอเคแล้วก็จะ ตี ไป ตีป้อมไป ตีไปเรื่อยๆแล้วก็จะเดินขึ้นไปหาไอริทำไมก่อนไม่รู้แล้วทำไมกูก็เดินขึ้นไปหาไอริทำไมกูไม่ไปเฝ้ายอนไว้ ยอนน่าจะเอาตัวรอดได้แหละแล้วก็ขึ้นตามไอริไปเพื่อที่จะเกาะหัวไอริแล้วกลับบ้านไปกับไอริ แล้วกู ทิ้งยอนไว้ทำไมวะ แล้วเหมือนตอนนี้ยอนก็ต้องทำป้อมกลางเขาแตกแล้วอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ชนะนะ ดูสกอร์แล้วสกอร์เราก็ใกล้เคียงกับทูเรน แล้วก็มาเปิดมองทำไมก่อนศัตรูอยู่ที่บ้านเขาหมดโอเคแล้วก็มาเช็ค dark ทำไมก่อนไม่มีใครตี dark หรอก แล้วก็จะเดินไปหายอน ไม่ใช่กูเลี้ยวไปหาไอริ เลี้ยวไปหาพี่ตุ้ย แล้วก็มาเคลียร์ creep อ่าแล้วก็ให้ต่อ เดินมาตรงนี้เออแล้วก็เดินกลับไปเพื่ออะไร เดินแล้วก็เกาะมูลาดไป แล้วก็ไม่ช่วยอะไรสักอย่างเลยไม่ปล่อย skill อะไรสักอย่าง แล้วก็ไอริก็ทำป้อมแตกไปหนึ่ง แล้วก็มาเคลียร์ creep เออ แล้วก็เข้ามาเกาะไอรีแทนที่จะไปเกาะยอนที่อยู่ข้างหน้าที่โดนรับ damage เต็มๆโอเคแล้วก็เข้ามาชิงชิงแล้วเราก็จะเอ้ยแล้วกูรู้กูโดนปั๊บแล้วกูก็โดนปั๊บตีแล้วกูก็กลายเป็นกระรอกแล้วกูก็หนีไป แล้วก็วาร์ปกลับบ้าน ตอนนี้เหมือนเขาจะเข้าไปลุมจบกันแล้วนะครับ สู้ๆนะเพื่อน เรากลับบ้านก่อน จบเลย จบไล่จบ จบสิคะ จบเลย เอ้ย จบแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปดิ ไป ปิดคลิป ปิดคลิปแล้ว ไปไปไป